ยอกร สิโรราบ น้อมก้มกราบพระรัตนตรัย สามองค์คือหลักชัย อันยิ่งใหญ่ในสากล นับถือเป็นที่พึ่ง แต่เพียงหนึ่งในดวงกมล ได้โปรดจงช่วยดลบันดาลให้สมใจปอง ขอถวายความเคารพ นมัสการพระอาจารย์สว่าง สุจิตโต ขอเจริญบุญเจริญกุศลไปยังท่าน กำนันบุรินทร์พินาศภัย ท่านรองชำนาญสุภาษิต ท่านผู้นำชุมชน ทุกท่าน และก็ขอเจริญบุญเจริญกุศลไปยัง พี่น้องพุทธบริษัทพุทธเมธี บ้านใกล้เรือนเคียงหัวระเบียงติดกัน วันนี้นี่ เป็นวันที่เราได้มีโอกาสได้มาประชุม สร้างบารมี ในการที่จะต่อ ยอดบุญ รักษาบุญเก่าเพิ่มเติมบุญใหม่ หลายท่านหลายคนนี่ก็ตั้ง อกตั้งใจ อยากจะมาร่วมประพฤติวัดปฏิบัติธรรมกับทางพระอาจารย์ แต่ว่าไม่มีเวลาว่าอย่างนั้น แต่ถ้าหากว่าเราเสียสละสักวันสองวัน ก็ไม่เป็นไร เสียสละครอบครัวเสียสละลูกหลาน เหลนโหลน เสียสละ สิงสาราสัตว์ที่เราเลี้ยงดูมาเพื่อที่จะสร้างบารมีให้กับตนเอง ในช่วงที่ทางพระอาจารย์ได้เปิดโอกาสให้กับทุกท่าน ตั้งแต่วันที่15จนวันสุดท้ายวันที่24สถานที่สปายะธรรมะสบาย แต่ท่านบอกว่าไม่ต้องหลากหลายครูบาอาจารย์ ท่านก็ได้มีโอกาสได้ สร้างภูมิปัญญาให้กับญาติโยมที่ได้มีโอกาสมาร่วม ทำบุญตักบาตรในภาคเช้าเติมเต็มปัญญา เติมเต็มความสุขเติมเต็มบุญให้กับทุกท่าน วันนี้นี่จาก ละลวดก็มา ติดตามท่านพระครูสถิตธรรมวิสุทธิ์ และนักเทศน์ชื่อดังหรือว่าธรรมกถึกระดับต้นๆในอำเภอชำนิของเรา ท่านก็ได้มาวิสัชนา ขยายบรรยายธรรมะให้กับพี่น้องพุทธศาสนิกชนที่ได้มีโอกาสมาร่วมทำบุญตักบาตรณวันนี้ แม้ว่ากองบุญกองกุศลในหลายหลายวัดหลายอาราม เราได้มีโอกาสไปทำบุญมาเรื่อยๆแต่ ผมเองก็ไปวัด ท่านพระครูถาวรธรรมประยุทธ์มาเมื่อสักครู่นี้เองคนก็เยอะ พอมาที่นี่ก็คิดว่าคนคงไม่มีคนสุดท้ายเยอะ กว่าอีกศรัทธา ศรัทธาคือความเชื่อความเลื่อมใส นะที่เราได้ตั้งอกตั้งใจอยากจะมาร่วมทำบุญตักบาตรแม้เราไม่ได้มาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมกรรมฐาน แต่เราก็ยังได้มีโอกาสมาร่วม ทำบุญตักบาตรในภาคเช้าถวายอาหารแด่พระสงฆ์หมู่ใหญ่ นะ โอ้พระสงฆ์ก็เยอะนะแม่ขาวก็เยอะมาจากทางชำนิมาจากวัดโคกละหาด นะมาจากบ้านบุมาจาก ละลวดมาจากหลายที่หลายแห่งนะมาร่วม ประพฤติวัดปฏิบัติธรรม แปลงร่างแปลงกายเป็นผู้มีศีล นะรักษาศีลอุโบสถนะศีลแปด มาเพื่อที่จะสร้างบารมีให้กับตนเอง เพราะฉะนั้นก็ขอฝากไว้ทุกท่านทุกครอบครัวทุกรายชื่อพร้อมนามสกุล มาร่วมกันทุกวันทำบุญตักบาตรกันนะช่วยเหลือพระอาจารย์ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญไปยังเจ๊ตุ้ยนะจากอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชสีมา ถือว่าเป็นกำลังหลักสำคัญนะท่านผู้นี้เป็นผู้มีศรัทธา เป็นผู้มีบุญนะ ได้มีโอกาสมาเป็นเจ้าภาพปลาท่องโก นะแล้วก็เป็นเจ้าภาพในส่วนของการถวายค่าน้ำค่าไฟ อ๋อ ถวายค่าน้ำค่าไฟเด้อใครยังไม่ได้ร่วมถวายค่าน้ำค่าไฟกับทางพระอาจารย์นะครับนู้นทางด้านนู้นมีตู้นะมีตู้บุญนะตู้บุญต้นบุญที่เราจะรักษาบุญเก่าเพิ่มเติมบุญใหม่ นะใครที่ยังไม่ได้ทำก็หยอดปัจจัยใส่ตู้ไว้นะตั้งจิตตั้งใจภาวนาเอาไว้ นี่ คนเราเกิดมานี่อายุไม่ถึง200ปีหรอกนะอยู่ไม่นานนะสิ่งที่เราจะทำได้คือแปลงปัจจัยแปลงทรัพย์ภายนอกให้เป็นทรัพย์ภายใน นะ แปลงทรัพย์ภายนอกให้เป็นอริยทรัพย์คือทรัพย์ภายใน ทรัพย์ภายในตัวนี้จะเป็นเสบียงนะเสบียงในการเดินทางไกล นะสู่สัมปรายภพคือภพเบื้องหน้า นี่เอาทรัพย์ตรงนี้แหละ เรามาก่อร่างสร้างทรัพย์นะเป็นอริยทรัพย์ภายในผมก็ได้มีโอกาสได้ประชาสัมพันธ์ออกอากาศทางสถานีวิทยุคลื่น 98.50 เมกะเฮิรตซ์ลำปลายมาศนี่ ท่านกำนันท่านรู้จักดีคลื่นนี้เพราะว่าท่านกำนันเป็นเพื่อนกับนักจัดรายการท่านหนึ่งชื่อพี่สมหมายนะดีเจสมหมายเนี่ยท่านกำนันบุรินินรู้จักดีทำบุญตักบาตรในภาคเช้าสร้างบารมีให้กับตัวเองในภาคเช้าทุกๆวันเพราะว่าพระสงฆ์เยอะแม่ขาวก็เยอะนะก็ไม่แน่นะดีเจอาจจะได้มีโอกาสนะอาจจะมีโอกาสได้มาร่วมประพฤติวัดปฏิบัติธรรมช่วงวันสุดท้ายสัก2 วันนะสร้างบารมีเนาะพยายเนาะ สร้างบารมีให้กับตัวเองบ้างก็ดีเหมือนกันนะไปวัดไหนก็พูดวัดนั้นว่าวัดนี้ก็ตอนนี้ก็ไลฟ์สดอยู่นะก็อยากจะพูดออกอากาศบ้างนะครับเพื่อที่จะ เป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะประชาสัมพันธ์ประกาศบอกกล่าวเล่าบุญให้กับพี่น้องนะสายบุญที่อยู่ต่างจังหวัดหรือภายในจังหวัดของเราได้มีโอกาสรับทราบข่าวบุญว่า งานปริวาสกรรมของที่พักสงฆ์โคกสำโรงตำบลช่อผกาอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์ของเราเริ่มตั้งแต่วันที่ 15 เป็นต้นมาจนถึงวันสุดท้ายวันขอมานัตนะวันสุดท้าย ขออภานวันสุดท้าย ขอมานัตในวันแรกเลยเนาะวันขออภานเป็นวันสุดท้ายนะครับวันที่ 24 นะครับชักชวนพี่น้อง FC แฟนรายการทุกท่านนะครับมาร่วมบุญร่วมกุศลกันทำบุญตักบาตรนะพรุ่งนี้ทางแฟนก็กำลังไปหาผักนะไปติดต่อผักกับทางพี่น้องชาวเสม็ดหนองเสม็ดน้อยบอกว่าแฟนอยากจะมาทำบุญเพราะงั้นนำผักมาถวายแม่ถวายพระอาจารย์ฝากไปทางแม่ครัวให้ใช้ในการปรุงแต่งอาหารนี่แฟนก็บอกแล้วบอกว่าตอนนี้น่าจะออกไปหาแล้วแหละนะก็มี พ่อค้าท่านหนึ่งชาวบ้านหนองเสม็ดน้อยอยู่ติด นู้นป่าหนองนะหนองชื่อหนองคันก็มีสวนผักนะก็เลยจะไปติดต่อพวกหอมพวกเกี่ยวกับผักต่างๆนี่แหละมาร่วมด้วยช่วยทางวัดนะร่วมถวายเป็น บุญบารมีกับครอบครัวของดีเจนี่แหละ <laughs> เอาประมาณนี้พอเป็นกระแสพอเป็นยาชูกำลังนะเป็นแรงกระตุ้นผลักดันให้กับพี่น้องนะได้มีโอกาสมาร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับในช่วง เข้าอยู่ปริวาสกรรม ท้ายสุดท้ายก็ขออ้างอิงคุณพระศรีรัตน์เป็นฉัตรกั้นให้ทุกท่านพินโยสโมสร ให้เจริญด้วยศาสนาสถาพร ให้วิงวอนได้ยศหมดทุกคน ประสงค์สิ่งใดที่ตั้งไว้ในดวงจิตขอให้สำฤทธิ์ต้นทุนบุญกุศล หากแม้พานใดๆมาผจญก็ขอให้ผ่านพ้นประสบสุขทุกท่านเทอญสาธุ อาจารย์พบเฮ้ย พบปีดองเนี่ย อาจารย์ พบเฮ้ย